อ่ะคนต่อไปค่ะเนส
Nest
เนสในทางของ acting นี่ก็ ดูเหมือนจะเข้าใจอะไรได้เร็วขึ้นนะคะก็สื่อสารออกมาได้ดี มี on on off off บ้างก็คือพอภาวะที่เขาเริ่มไม่มั่นใจอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เริ่มแบบ ตอนนั้นเขายังไม่ได้ท่าเขายังไม่ได้ท่าแล้วเขาก็เนื้อก็ยังงุมๆอยู่เงี้ยก็เลยมีหลุดไปแต่ว่า เข้าใจขึ้นเยอะเพราะห่วงแค่ว่า movement เขาอะค่ะบางทีมันเหมือนตัวคือตัวเขาเล็กอะ แล้วมันทำให้มันไม่ใหญ่อะ
ใช่
เออ
ตะกี้ดูก็เหมือนกัน
ทั้งนั้นที่เพลงนี้มันหูแบบตึงตึงปักตรัดอย่างเงี้ย
สะบัดไป
นี่มันไม่ขาดอะมันไม่ขาดคือหยุดก็หยุดไม่ขาด พอจะขึ้นสั่นในตรงนั้นมันก็ขึ้นไม่ขาดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเพลงนี้ดนตรีมันแรงแรงแบบ แรงแบบที่เราคนเต้นไม่เป็นยังเห็นภาพเลยว่ามันควรเต้นยังไง
ใช่
ใช่ใช่
เพลงมันจินตนาการไปแล้วอ่ะ
ใช่
ทำให้แบบ
แล้วตัวน้องจะมีบุคลิกที่แบบหนีบ
หนีบ
อะไรอย่างเงี้ยต้องคอยจี้ตลอด พอแบบ พอเผลอปุ๊บเขาก็จะแบบยิ่งถ้าเกิดว่าพอถ้าจะเตือนเขาบางทีเขาจะไม่มั่นใจ
เตือนปุ๊บ
ก็จะกลายเป็นอาการที่แบบออกมาไม่สุดอีกแล้วก็จะหนีบหนีบ
ใช่จะหนีบเป็นอันเนี้ยร้องเพลงก็หนีบพอพูดแบบว่ามีท่าหนึ่งที่เขาต้องแบบอย่างเงี้ยเขาก็ไปแค่เนี้ยไปแค่นี้จริงๆอ่ะแล้วก็แบบทำคอลึกๆอย่างเงี้ยแบบว่า เออมันเล็กไปหมดอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะต้องแก้มาว่าอาทิตย์หน้าอาจจะต้องแบบ ให้เขาทำอะไรก็ได้ที่มันแบบใหญ่ให้เขาคุ้นกับกล้ามเนื้อใหม่ของเขาค่ะตอนนี้กล้ามเนื้อเก่าเขาชินมากกับอันเนี้ย
ตะกี้ซ้อมกันก่อน ที่จะเข้ามาเนี่ยก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน คือก็จะยังมีหนีบก็จะมีท่านี่แหละท่าที่คงเขาบอกนี่แหละ
กลายจากที่จะเป็นฝรั่งกลายเป็น
กลายเป็นแบบเนี้ยเป็นเด็กน้อยอ่ะ
แล้วเวลาเขาไม่มีอะไรทำนะ
เขาก็จะเป็นไม้ย่อง
มือก็จะอยู่อย่างเงี้ย
อยู่อย่างนี้บ้างจับท้องบ้าง
จับท้อง
ใช่ มันก็เลยดูแบบเอ้าตกลงยังไง
แล้วเหมือนพอแบบเหมือนกังวลปุ๊บทุกอย่างไปหมด
ไปเลยใช่
เนื้อไปท่าไปทุกอย่างสายสลายสิ้น
ไปด้วยกัน
ใช่ครับ
ตักตัก
สลายสิ้น
เตือนไม่ได้แม้กระทั่งตอนซ้อมนะ นี่ก็แขนปุ๊บ ไปเลยจบระเนระนาดล้มปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
แต่จริงๆเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบพอปล่อยฟรีหรือให้เขามั่นใจเขาจะแบบออกมาดีมากแต่อย่าให้กังวลสักนิดนึงนะคะถ้ากังวลนิดนึงนี่แบบ
ไปทั้งหมด
ไปทันทีทั้งหมด
รวนทั้งระบบ
คือเด็กพวกนี้เป็นหลายคนภาวะที่เหมือนสมมุติว่ากำลังร้องอยู่อย่างเงี้ย แล้วมีการ brief เข้ามาไม่สามารถโฮสมาธิอยู่กับเรื่องนั้นแล้วรับ
ใช่
เทคมาได้เลยไม่ได้ต้องแบบเฮ้ยคะอะไรนะ
ใช่ครับถูก
แล้วกลายเป็นว่าเราก็เลยไม่กล้า distract เขาตอนที่เขาร้องอ่ะ
ไม่กล้าสะกิดอ่ะ ต้องรอพอรอจบแล้วก็พอพูดอีกทีก็ไม่เข้าใจแล้ว
ใช่มันต้องจี้นะ
เลยตรงนั้นไปแล้ว
เลยแล้วเป็นเหมือนกันฮะแดนก็เป็นหลายคน
เรื่องร้องก็เป็นแบบนี้เนาะ คือแบบว่า
ตอนแยกร่างร้องเนี่ยคือหมายถึงว่าร้องเฉยๆเลิศ อ่ะร้องเต้น
คนเดียวกันหรือเปล่า
คือแบบมันเวลาดูเขาซ้อม เวลาเราดูเขาซ้อมเต้นเฉยๆก็เลิศนะ ก็คือเหมือนดูเขาแข็งแรงอยู่เต้นเต็มแต่พอมันรวมร่างไม่ได้อ่ะ
เหมือนคิดรวมกันพร้อมๆกันไม่ได้
นะว่าเคยพูดเรื่องนี้กับเขาว่าเหมือนสิ่งที่เขาเรียน3คลาสมีประโยชน์หมดเลย แยกกันดีมากแต่รวมไม่ได้จริงๆแม้กระทั่งตอนนั้นที่ทำเรื่อง Justify ที่เดินเป็นจุดเป็นจุดแล้วให้แบบ คิดท่าที่มัน มีความหมายและก็เหมือนแบบหาว่าจะเอาความหมายมายัดใส่อย่างนั้นได้ไง ก็ทำได้แต่เดี๋ยวพอเดี๋ยวลองดูว่าพอขึ้นเวทีจริงๆเนี่ยก็เดินเป็น blocking ทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เป็นอย่างนั้น
รวม
เข้าใจประยุกต์ใช้ไม่เป็น
ใช่เข้าใจประยุกต์ใช้ไม่เป็น
เป็นเยอะเลย เป็นเกือบทุกคน
ใช่ใช่